วาระนี้ เป็นวาระสำคัญ ชาวโลกพากัน ฉลอง พุทธชยันตี การชนะ ไม่มีการชนะอะไรยิ่งของ พระพุทธเจ้า ชนะกิเลส ราคะโทสะโมหะ ได้โดยสิ้นเชิง เราก็ได้มีโอกาสได้เกิดเป็นคน อาศัยปุพเพกตปุญญาตา บุญที่เราได้ทำไว้นั่นแหละ ทำให้เราชาติหลายชาติ ทำให้เราได้เกิดได้พบพุทธศาสนา ได้ปฏิบัติพุทธธรรม ซึ่งเป็นการยาก พุทธคือจริงนั่นเอง ทำได้จริง ทำดีได้จริงเป็นพุทธ แม้แต่จำนวนเล็กน้อยก็ตาม ความสำคัญจริง จริงคือพุทธ ทำได้จริง ทำแล้วจริง สัจธรรม คือพุทธศาสนา ที่ พระพุทธธรรมพระสงฆ์พระนิพพาน ที่อาตมาได้มี ชีวิต มา รวมกระดวง ก็อาศัย พึ่ง พระบารมีของ พระพุทธองค์ ก่อนที่จะรู้จักสร้างบารมี ก่อนที่จะออก ป่า บำเพ็ญ ตบะ ในครั้งแรก มันก็มีแต่ความกลัว เพราะ การออกไปอยู่คนเดียวในป่า ป่าใหญ่ ไม่มีใครเป็นเพื่อน มันไม่ใช่ของง่าย มันเสี่ยงกับความตาย เมื่อเวลาจะออกทีแรก ก็นึกกลัวอย่างนั้นเหมือนกัน แต่อาศัย พุทธบารมีช่วย ได้เห็นนิมิต ของพระพุทธองค์ ด้วยดวงตาเนี่ย เห็นท่าน ทรง ดำเนิน เดินเข้ามาหา พร้อมทั้งบาตรใบใหญ่ ฝาบาตรเปิด ข้างใน มันก็มีนิมิตตบ ตัวทั้งตัว หยดลงไปในบาตร พร้อมกับนึกในใจว่า เอาไปทั้งหมด ถวายไปหมด ลูกก็โรยลงโล่งใจ ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว เราได้ทำบุญดีดีดีที่สุด ในชีวิต เขาแลกกับสัจธรรม ไม่มีอะไรวิเศษกว่านี้ อาศัยหลักธรรม ที่เป็นบารมี สัจธรรม จึงได้อยู่ปฏิบัติธรรมมาได้ จนอายุ101แล้วอยู่นี่
สาธุ สาธุ
ได้มาเจอโยมอีก หลายครั้งหลายหนเป็นบุญ เมื่อเวลาเกิดเดือด ร้อนใจ หรือเกิดความสงสัยอะไร ก็มีเครื่องตัดสิน คือบารมีธรรมที่เราได้ทำไว้ ที่ปฏิบัติตาม สัญญา คืออยู่ ป่าให้ครบ กำหนด1 พรรษา ถ้าอยู่ ครบ1 พรรษาแล้ว ขอให้การปฏิบัติธรรม จงได้ผล หรือปราศจากอันตราย ในชีวิต เป็นที่ไม่ต้องสงสัย ใน พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ อนุภาพสัจธรรมพระนิพพาน ชีวิตมันมีที่พึ่งแน่นอน ถึงแม้จะตาย ก็ไม่ได้เรียกว่าตาย เราได้ทำบุญไว้แล้ว เรียบร้อย ใครเอาไปไม่ได้ ฉะนั้น ในวาระ วิสาขบูชาที่นี้ โยมทุกคนฟังให้เป็น แก่นสาร เป็นหลักที่พึ่ง ก็จะเป็นการดี คือมีหลักที่พึ่ง ไม่ต้องสงสัย เราได้ทำ วาระนี้ มีวาระสำคัญ ทั้งโลกพากัน ฉลอง พุทธชยันตี การชนะ ไม่มีการชนะอะไรยิ่งของ พระพุทธเจ้า ชนะกิเลส ราคะโทสะโมหะ ได้โดยสิ้นเชิง เราก็ได้มีโอกาสได้เกิดเป็นคน อาศัยบุพเพกตเวตา บุญที่เราได้ทำไว้นั่นแหละ ทำให้เราชาติหลายชาติ ทำให้เราได้เกิดได้พบพุทธศาสนา ได้ปฏิบัติพุทธธรรม เป็นการยาก พุทธคือจริงนั่นเอง ทำได้จริง ทำดีได้จริงเป็นพุทธ แม้ในจำนวนเล็กน้อยก็ตาม ข้อสำคัญจริง จริงคือพุทธ ทำได้จริง ทำแล้วจริง สัจธรรม คือพุทธศาสนา พระพุทธธรรมพระสงฆ์พระนิพพาน ที่อาตมาได้มี ชีวิต มา ร่วมกันรวม ก็อาศัย พึ่ง พระบารมีของ พระพุทธองค์ ก่อนที่จะรู้จักสร้างบารมี ก่อนที่จะออก ป่า บำเพ็ญ ตบะ ในครั้งแรก มันก็มีแต่ความกลัว เพราะ การออกไปอยู่คนเดียวในป่า ป่าใหญ่ ไม่มีใครเป็นเพื่อน มันไม่ใช่ของง่าย มันเสี่ยงกับความตาย เมื่อเวลาจะออกที่แรก ก็นึกกลัวอย่างนั้นเหมือนกัน แต่อาศัย พุทธบารมีช่วย ได้เห็นนิมิต ของพระพุทธองค์ ด้วยลืมตาเนี่ย เห็นท่าน ทรง ดำเนิน เดินเข้ามาหา พร้อมทั้งบาตรใบใหญ่ ฝาบาตรเปิด ข้างใน มันก็มีนิมิตตบ ตัวทั้งตัว หยดลงไปในบาตร พร้อมกับนึกในใจว่า เอาไปทั้งหมด ถวายไปหมด ลูกโรยลงโล่งใจ ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว เราได้ทำบุญดีดีดีที่สุด ในชีวิต เขาแลกกับสัจธรรม ไม่มีอะไรวิเศษกว่านี้ อาศัยหลักธรรม ที่เป็นบารมี สัจธรรม จึงได้อยู่ปฏิบัติธรรมมาได้ จนอายุ101แล้วเดี๋ยวนี้
สาธุ สาธุ
ได้มาเจอโยมอีก หลายครั้งหลายหนเป็นบุญ เมื่อเวลาเกิดเดือดร้อนใจ หรือเกิดความสงสัยอะไร ก็มีเครื่องตัดสิน คือบารมีธรรมที่เราได้ทำไว้ ที่ปฏิบัติตาม สัญญา คืออยู่ ป่าให้ครบ กำหนด1 พรรษา ถ้าอยู่ ครบ1 พรรษาแล้ว ขอให้การปฏิบัติธรรม จงได้ผล หรือปราศจากอันตราย ในชีวิต เป็นที่ไม่ต้องสงสัย ใน พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ อนุภาพสัจธรรมพระนิพพาน ชีวิตมีที่พึ่งแน่นอน ถึงแม้จะตาย ก็ไม่ได้นึกว่าตาย เราได้ทำบุญไว้แล้ว เรียบร้อย ใครเอาไปไม่ได้ ฉะนั้น ในวาระ วิสาขบูชาที่นี้ โยมทุกคนฟังให้เป็น แก่นสาร เป็นหลักที่พึ่ง ก็จะเป็นการดี คือมีหลักที่พึ่ง ไม่ต้องสงสัย เราได้ทำ วาระนี้ มีวาระสำคัญ ทั้งโลกพากัน ฉลอง พุทธชยันตี การชนะ ไม่มีการชนะอะไรยิ่งของ พระพุทธเจ้า ชนะกิเลส ราคะโทสะโมหะ ได้โดยสิ้นเชิง เราก็ได้มีโอกาสได้เกิดเป็นคน อาศัยบุพเพกตปุญญาตา บุญที่เราได้ทำไว้นั่นแหละ ทำให้เราชาติหลายชาติ ทำให้เราได้เกิดได้พบพุทธศาสนา ได้ปฏิบัติพุทธธรรม เรื่องเป็นการยาก พุทธคือจริงนั่นเอง ทำได้จริง ทำดีได้จริงเป็นพุทธ แม้แต่จำนวนเล็กน้อยก็ตาม ความสำคัญจริง จริงคือพุทธ ทำได้จริง ทำแล้วจริง สัจธรรม คือพุทธศาสนา พระพุทธธรรมพระสงฆ์พระนิพพาน ที่อาตมาได้มี ชีวิต มา ร่วมกับโยม ก็อาศัย พึ่ง พระบารมีของ พระพุทธองค์ ก่อนที่จะรู้จักสร้างบารมี ก่อนที่จะออก ป่า บำเพ็ญ ตบะ ในครั้งแรก มันก็มีแต่ความกลัว เพราะ การออกไปอยู่คนเดียวในป่า ป่าใหญ่ ไม่มีใครเป็นเพื่อน มันไม่ใช่ของง่าย มันเสี่ยงกับความตาย เมื่อเวลาจะออกทีแรก ก็นึกกลัวอย่างนั้นเหมือนกัน แต่อาศัย พุทธบารมีช่วย ได้เห็นนิมิต ของพระพุทธองค์ ด้วยลืมตาเนี่ย เห็นท่าน ทรง ดำเนิน เดินเข้ามาหา พร้อมทั้งบาตรใบใหญ่ ฝาบาตรเปิด ข้างใน มันก็มีนิมิตตบ ตัวทั้งตัว หยดลงไปในบาตร พร้อมกับนึกในใจว่า เอาไปทั้งหมด ถวายไปหมด ลูกโรยลงโล่งใจ ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว เราได้ทำบุญดีดีดีที่สุด เอาชีวิต เขาแลกกับสัจธรรม ไม่มีอะไรมีเศษกว่านี้ อาศัยหลักธรรม ที่เป็นบารมี สัจธรรม จึงได้อยู่ปฏิบัติธรรมมาได้ จนอายุ101แล้วอยู่นี่
สาธุ สาธุ
ได้มาเจอโยมอีก หลายครั้งหลายหนเป็นบุญ เมื่อเวลาเกิดเดือด ร้อนใจ หรือเกิดความสงสัยอะไร ก็มีเครื่องตัดสิน คือบารมีธรรมที่เราได้ทำไว้ ที่ปฏิบัติตาม สัญญา คืออยู่ ป่าให้ครบ กำหนด1 พรรษา ถ้าอยู่ ครบ1 พรรษาแล้ว ขอให้การปฏิบัติธรรม จงได้ผล หรือปราศจากอันตราย ในชีวิต เป็นที่ไม่ต้องสงสัย ใน พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ อนุภาพสัจธรรมพระนิพพาน ชีวิตมีที่พึ่งแน่นอน ถึงแม้จะตาย ก็ไม่ได้นึกว่าตาย เราได้ทำบุญไว้แล้ว เรียบร้อย ใครเอาไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในวาระ วิสาขบูชาที่นี้ โยมทุกคนฟังให้เป็น แก่นสาร เป็นหลักที่พึ่ง ก็จะเป็นการดี ก็มีหลักที่พึ่ง ไม่ต้องสงสัย เราได้ทำ